สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับ ทีมงานแก้วกัลยาพาณิชย์ หรือว่า หจก.แก้วกัลยาพาณิชย์นะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างยิ่งนะครับ ศูนย์นวัตกรรมอาหารและบรรจุภัณฑ์นะครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ที่ให้โอกาสนะครับ ทีมงานแก้วกัลยาของเรานะครับ ได้เข้ามาขนย้ายนะครับสำนักงานของท่านนะครับ พร้อมบรรจุภัณฑ์และถอดประกอบเฟอร์นิเจอร์นะครับ วันนี้นะครับทางเรารู้สึกเป็นเกียรติและยินดีนะครับ และต้องขอขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้นะครับทาง หจก.แก้วกัลยาของเรานะครับ ได้มีบริการนะครับ ขนย้ายขนส่งนะครับ ต้นทางปลายทางเชียงใหม่นะครับ และบริการนะครับ ขนย้ายขนส่งของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานรถเล็กรถใหญ่ เรามีรถให้เลือกหลากมากมายหลากหลายแบบนะครับ พร้อมทั้งบริการนะครับ ถอดเครื่องใช้ไฟฟ้า ถอดประกอบเฟอร์นิเจอร์นะครับ แพ็คสินค้า ห่อสินค้านะครับ หรือว่างานขนย้ายต่างๆนะครับ ทางเรามีงานบริการอีกมากมายหลายแบบนะครับ พร้อมทีมงานคนยกนะครับ ตั้งแต่ 10 20 30 คนนะครับ ทางเรานะครับพร้อมยินดีนะครับ ให้บริการทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนย้ายนะครับ ใกล้ไกลนะครับ ทางเรามีรถให้เลือกมากมายหลากหลายแบบนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์ 099 479 9975 นะครับ หรือทักเพจนะครับ แก้วกัลยาขนย้ายขนส่ง เชียงใหม่ทั่วไทยนะครับ ทางเราพร้อมและยินดีนะครับ ให้บริการทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ ศูนย์นวัตกรรมอาหารและบรรจุภัณฑ์นะครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ที่ให้โอกาสนะครับ ทางเรานะครับได้เข้ามาให้บริการท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับ